หนังพูดถึงเอเรียลชายโรคจิต จิตใจวิปริต โดยคนแรกที่โดนจับมาคือมิเชล อายุ ยี่สิบ ปี เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยววัยรุ่น ระหว่างทางที่กำลังจะไปรับลูก ก็ถูกเอเรียลหลอกให้มาบ้าน และจับเธอขังด้วยเชือกมัดติดกับเพดานอย่างทารุณ ขืนใจเธอ ต่อมาชายโรคจิตเอเรียลก็ได้ไปจับผู้หญิงมาเพิ่มอีกสองคน คืออแมนดาวัย สิบหก ปี และจอร์จีน่าวัย สิบสี่ ปี เอเรียลขืนใจทั้งสามสาว พวกเธอทั้งสามจึงต้องหาวิธีพากันหนีรอดออกจากบ้านนรกนี้กันให้ได้ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมารับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oraya Spoiler วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่อง Creve Land Abduction เป็นหนังปี สองพันสิบห้า และเป็นหนังที่ถูกสร้างมาจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริง หนังสร้างจากคดีลักพาตัวคลีฟแลนด์ หญิงสาวสามคนเป็นเวลา สิบ ปี เริ่มเรื่องมาที่สองแม่ลูกคู่หนึ่งที่กำลังเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข เธอคนนี้ก็คือนางเอกของเรื่องเธอมีชื่อว่ามิเชล มิเชลเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ตกงานอยู่ในตอนนี้ เธอไปสมัครงานไว้หลายที่ แต่ก็ไม่มีใครรับเธอเข้าทำงานเลย และอีกอย่างในเหตุผลที่เธอตกงาน ก็เพราะเธอเรียนไม่จบ เธอพยายามขอโอกาสให้เขารับเธอเข้าทำงาน แต่สุดท้ายก็กลับมาแต่ตัวเช่นเดิม แถมแม่ของเธอเองก็ยังดูไม่สนใจใยดีอะไรเธอเลยสักนิด ปล่อยให้ลูกของมิเชลอยู่กับแฟนเก่าของมิเชล เขาเป็นคนที่ไม่เอาไหน ทาหลอดจอมขี้เมา และชอบใช้กำลัง เมื่อลูกของเธอเห็นว่าพ่อทำอะไรไม่ดีกับแม่ เขาก็ได้มาห้ามไว้ แต่ทาหลอดจอมโมโห ก็ใช้กำลังกับเด็กน้อยอย่างรุนแรง ต่อมานักสังคมสงเคราะห์ก็ได้บอกกับเธอว่าบาดแผลนี้มันมาจากการทำร้ายร่างกาย แต่นางเอกเธอก็ไม่ยอมรับ และบอกว่าลูกชายของเธอนั้นแค่ตกจากบันได ไม่ได้ถูกทำร้าย แล้วที่เธอต้องพูดแบบนี้ ก็เพราะว่าไม่อยากให้นักสังคมมาพากลูกของเธอไปให้คนอื่นเลี้ยงนั่นเอง นางเอกบอกกับนักสังคมสงเคราะห์ว่าลูกชายของเธอนั้นเป็นคนอ่อนไหวง่ายมาก และเขาขาดเธอไม่ได้ ต่อมาเธอก็ได้มาเจอกับเพื่อนของเธอที่นั่งรอพ่อมารับอยู่หน้าบ้าน พวกเธอนั่งคุยเล่นกันจนพ่อของเพื่อนมารับ พอนางเอกเธอกลับมาถึงบ้าน เธอโทรคุยกับแม่ แม่ก็บอกว่าแม่หลับจนลืมเวลา เธอจึงหัวเสียและตอบไปว่าแม่ลืมเวลาเหรอ ถ้าหนูไปถึงช้าหนูจะโดนรายงานนะ แม่จึงบอกว่าเพิ่ง สิบเอ็ดโมงเอง นัดตั้งบ่ายสอง เธอจึงบอกแม่ว่างั้นหนูไปเองก็ได้ จากนั้นก็ตัดสายด้วยความโมโห นางเอกเธอไม่มีทางเลือกมากนะ เธอจึงต้องเดินเท้าไปที่สถานสงเคราะห์เอง โดยระหว่างทางเธอได้แวะเข้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อถามทางไป แต่เจ้าของร้านก็ไม่รู้ทาง แต่ก็มีชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าฉันรู้ว่าอยู่ที่ไหน พอเธอได้เห็นหน้าใกล้ๆจึงจำได้ว่าเป็นพ่อของเอมิลี่เพื่อนของเธอ เขามีชื่อว่าเอเรียล เอเรียลบอกเธอว่าที่ที่เธอจะไปนั้นจะต้องใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีเป็นอย่างต่ำ แต่ถ้านั่งรถไปกับเขาก็จะใช้เวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้น นางเอกก็บอกเขาว่าเธอมีเวลาเหลือไปหาลูกแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น เขาจึงเสนอจะไปส่งเธอให้ เธอจึงตอบตกลงไป แต่ในใจก็ไม่ได้อยากไปเท่าไหร่นัก แต่เธอก็ทางเลือกน้อยซะเหลือเกิน พอเข้ามาในรถแล้ว เขาก็ถามเธอว่าลูกชายของเธอชอบหมาหรือเปล่า เธอจึงบอกว่าชอบสิ ลูกชายของฉันรักสัตว์ทุกชนิดเลย เขาจึงเสนอที่จะให้น้องหมากับลูกเธอไป และจะขอแวะไปเอาน้องหมาให้ก่อน ก่อนที่จะไปส่งเธอที่สถานสงเคราะห์ เธอจึงบอกว่าเธอจะไปสายไม่ได้ และปฏิเสธที่จะไปก่อน แต่เขาก็พยายามคะยั้นคะยอให้เธอไป เธอจึงต้องไปแบบไม่เต็มใจนะ พอมาถึงบ้านของเอเรียล เขาก็ได้แนะนำหมาตัวแม่ให้เธอรู้จัก เธอแปลกใจเล็กน้อยจึงถามไปว่า ทำไมแม่หมาถึงไม่อยู่กับลูกๆของมันล่ะ เขาก็บอกเธอว่า เออแม่หมาก็ต้องการเวลาส่วนตัวบ้าง จากนั้นก็พาเธอเดินไปหาลูกหมาที่ชั้นบน เขาบอกเธอว่าลูกๆของมันที่ต้องให้อยู่ชั้นบน ก็เพราะกลัวมันจะวิ่งไปทั่ว และหลุดไปข้างนอก พอเธอได้เข้ามาเห็นสภาพภายในบ้านของเขา ก็ได้พบถึงความขี้เกียจของเขาที่มีขยะอยู่เต็มทั่วบ้าน เขาบอกเธอว่าคนโสดน่ะนะ อยู่ทางนี้เข้ามาเลย ในห้องสีชมพู พวกมันอาจจะกำลังหลับอยู่น่ะ น่ารักที่สุด นอนรวมกันเป็นกระจุก เธอเดินเข้ามาไม่เห็นน้องหมาจึงพูดขึ้นว่า ไหนหรอคะ เอเรียลก็ปิดประตูขังเธอเอาไว้ทันที จากนั้นก็จับเธอมัดโดยการแขวนห้อยเธอเอาไว้ เธอพยายามขอร้องว่าอย่าทำร้ายเธอเลย แต่เขาก็ไม่ฟัง เธอพยายามขอร้องสุดชีวิตแต่ก็ไม่เป็นผล เธอบอกเขาว่าเธอจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร แต่เอเรียลเขาก็ไม่ใช่คนโง่ที่จะหลงเชื่อเธอง่ายๆ วันต่อมาตำรวจก็มาที่บ้านของแม่เธอ เขาถามแม่เธอว่านี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่เธอหายตัวไป แม่เธอก็ตอบว่าเปล่าค่ะ เธอไม่มีทางผิดนัดกับนักสังคมสงเคราะห์ เว้นแต่ว่าจะมีเรื่องอะไร ตำรวจบอกแม่ของเธอว่า ถ้าเธอติดต่อมาให้ช่วยโทรบอกพวกเขาด้วย ต่อมาก็จะทำให้รู้ว่าเขาคือนักดนตรีของวงวงหนึ่งด้วย เขาระบายความในใจให้เธอฟัง เขาบอกกับเธอว่าเคยโดนล่วงละเมิด โดยคนที่ควรจะปกป้องดูแล แต่ไม่มีใครทำอะไรเลย เขาพูดไปและร้องไห้ไป นางเอกจึงปลอบใจและบอกว่า ฉันเสียใจที่คุณต้องเจอแบบนั้น แต่ว่าที่คุณต้องเจ็บปวด ไม่ได้แปลว่าคุณต้องทำคนอื่นเจ็บด้วย ลองนึกภาพว่ามีใครทำอย่างนี้กับลูกสาวของคุณ ถ้าคุณปล่อยฉันไปตอนนี้ ฉันจะไม่บอกใครเลย เขาเกิดความไม่พอใจขึ้นมา จึงรีบอุ้มเธอแล้วนำไปในห้องเหมือนเดิม จากนั้นก็บอกเธอว่าฉันจะปล่อยหรือไม่ปล่อยตอนไหนก็ได้ จากนั้นก็นำไม้กระดานมาตอกปิดหน้าต่างทั้งหมดในห้องของเธอ ความทรงจำดีๆของเธอผุดขึ้นมาอีกครั้ง เธอนึกถึงตอนที่เคยมีความสุขอยู่กับลูกชายของเธอ วันต่อมาในวันคริสต์มาสเขาก็ได้มอบของขวัญให้เธอหนึ่งชิ้น นั่นก็คือโทรทัศน์นั่นเอง แถมยังมีข้อห้ามอีกด้วย เขาบอกเธอว่าห้ามดูคนผิวสีแอฟริกัน ไม่งั้นเขาจะเอาทีวีคืน วันต่อมาเมื่อเขากลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงเธอร้องเพลง เขาจึงเกิดชอบขึ้นมาเลยขึ้นไปดู พร้อมกับกีตาร์ พอเธอเห็นก็งงว่ามันจะทำอะไร แอเรียลก็บอกว่าให้เธอร้องใหม่ จากนั้นเขาก็ถามเธอว่าเธอแต่งเองหรือเปล่า เพราะดีนะ เธอบอกว่าเธอแต่งเอง เขาจึงบอกให้เธอแต่งให้เขาอีกสักเพลง เธอจึงบอกว่าเธอแต่งให้เขาไว้แล้ว พอเขาได้อ่านเนื้อเพลง เขาก็เกิดอารมณ์เสียขึ้นมาอีก เพราะเนื้อหาเพลงมันบั่นทอนจิตใจของเขา จากนั้นก็มีคนมากดกริ่งหน้าบ้านพอดี และคนที่มากดนั่นก็คือลูกสาวของเขา และเพื่อนๆของเธอ พอลูกของเขากำลังจะขึ้นไปชั้นบน เขาก็รีบค้านเอาไว้ และบอกว่าของที่ลูกจะไปเอาที่ชั้นบนพ่อเคลียร์ทิ้งหมดแล้ว ไม่มีอะไรให้ไปเอาแล้ว จากนั้นก็ชวนทุกคนกินฮอทดอก ระหว่างที่ทุกคนกำลังทำของกินอยู่นั้น นางเอกเธอก็พยายามทำเสียงดัง ให้คนอื่นๆได้ยิน ลูกของเอเรียลก็คือคนที่นางเอกไปนั่งรอเป็นเพื่อน ตั้งแต่ต้นเรื่องนั่นเอง ลูกสาวของเขาพอได้ยินเสียงที่นางเอกทำเธอก็ถามว่านั่นคือเสียงอะไรหรอ เอเรียลจึงบอกลูกสาวว่าเขาขังหมาเอาไว้ด้านบน มันทำลายข้าวของ จากนั้นเขาก็เปิดเสียงเพลงกลบทันที พอลูกสาวและเพื่อนๆของเธอกลับไปแล้ว เขาก็ขึ้นไปหาเธอและบอกว่าไม่ต้องกลัวนะ ไม่เป็นไร แกก็แค่อยากลองของ จากนั้นก็หวดไปที่หน้าของเธอหนึ่งที เพื่อเป็นการสั่งสอนว่าอย่าพยายามทำอะไรแบบนี้อีก วันต่อมานางเอกเธอก็ได้จินตนาการถึงลูกของเธอ และคุยกับลูกของเธอในจินตนาการ พอเอเลียวเปิดประตูเข้ามาเห็น เขาก็ถามเธอว่าเธอคุยกับใครอยู่ เธอจึงบอกไปว่าคุยกับลูก เอเลียวจึงบอกว่าอย่าให้เขาได้ยินอีก เวลาต่อมาเอเลียวได้จับหญิงสาวอีกคนมาที่บ้าน เช้าวันต่อมาก็มีโปสเตอร์ติดประกาศตามหาคนหาย เอเลียวก็เดินเข้ามา พอเขาจับมาโดนท้องของเธอ เขาก็ถามเธอว่าทำไมเธอถึงอ้วนอยู่ที่เดียว จากนั้นก็คิดว่าเธอท้องแน่ๆ เขาบอกเธอว่าเขาจะไม่เอาไว้ เพราะไม่อยากได้ลูกของเธอ เวลาผ่านไป เดเนียลก็ได้ปลดโซ่ให้เธอและบอกว่ามีงานให้เธอช่วย โดยเธอจะต้องใส่วิกใส่แว่นและล่ามโซ่อยู่ตลอด เขาให้เธอช่วยจับไม้ที่เขาจะเลื่อย พอเธอเห็นมีคนเดินออกมาจากบ้านข้างๆ ก็พยายามพูดให้เขาช่วย พอจบงานนางเอกเธอก็ตะโกนบอกกับอแมนดาว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องมีคนมาช่วยพวกเราเพราะฉันบอกลุงคนหนึ่งไปเขาเห็นโซ่เขาเห็นฉันเขาเห็นทุกอย่างเลยเขาต้องโทรแจ้งตำรวจแน่เราจะได้กลับบ้านแล้วพอตกดึกนางเอกก็ได้ยินเสียงรถตำรวจที่มาจอดใกล้ๆแต่รถตำรวจที่มาจอดก็เพราะข้างบ้านของเธอมีเหตุทะเลาะกันนั่นเองเธอเฝ้ารออยู่ในบ้านอย่างมีความหวังแต่สุดท้ายรถตำรวจก็ขับออกไปนั่นจึงทำให้เธอสิ้นหวังไปอีกครั้งจนคิดที่จะจบชีวิตของตัวเองแต่เมื่อเธอนึกถึงลูกเธอก็ไม่สามารถทำได้เธอคิดว่าเธอจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อลูกเช้าวันต่อมาเป็นวันที่ลูกของเธออายุห้าขวบเธอนำกระดาษมาติดไว้วันต่อมานางเอกก็ได้ยินเสียงเพลงดังไปทั่วบ้านด้านล่างซึ่งข้างบ้านก็ทนไม่ไหวจึงต้องโทรแจ้งตำรวจและบอกว่าดังมาจากแถวนั้นแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานเพราะเมื่อตำรวจมาเขาก็ปิดไปแล้วและคนข้างบ้านก็ได้แต่เซ็งเพราะไม่รู้ว่ามันจะเปิดอีกเมื่อไหร่ระหว่างที่นางเอกกำลังนั่งดูทีวีเรื่องการหายตัวไปของหญิงสาวรายหนึ่งที่ชื่อว่าจีน่าเดเนียลก็เดินเข้ามาและบอกเธอว่าเขาพาเพื่อนใหม่มาให้จากนั้นก็พาเธอออกไปดูก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นคนเดียวกับการหายตัวไปนั่นก็คือจีน่านั่นเองเดเนียลบอกให้พวกเธอตัดผมให้กันให้สั้นเหมือนทหารและบอกอีกว่าประตูและหน้าต่างมีสัญญาณอย่าพากันคิดทำอะไรโง่ๆล่ะเพราะถ้าไม่งั้นเขาจะปลิดชีพนางเอกให้อีกคนดูและห้ามคุยกันด้วยจากนั้นก็พาอีกคนมาให้รู้จักซึ่งก็คืออแมนดาเขาบอกว่าเราจะอยู่กันแบบครอบครัวต่อมานางเอกและจีน่าพวกเธอก็ได้มาอยู่ห้องเดียวกันและคุยกันต่างๆนานาจีน่าบอกนางเอกว่าเดเนียลบอกจะไปส่งเธอไว้ใจเห็นเป็นพ่อของเพื่อนเลยขึ้นรถมาด้วยนางเอกมองแล้วนึกในใจว่านี่มันใช้วิธีเดียวกันหลอกคนอื่นแบบนี้ตลอดเลยเหรอนางเอกก็พูดบอกกับเธอไปว่าพวกเราต้องคิดหาทางรอดเธอจะต้องกลับไปเจอคนที่บ้านครอบครัวของเธอเธอมีคนที่รออยู่จีน่าจึงตอบนางเอกว่าให้กลับไปสภาพนี้ฉันไม่กล้าสู้หน้าใครแล้วล่ะต่อมาที่งานรวมตัวประกาศตามหาคนหายเดเนียลก็เข้าไปร่วมวงแล้วทำเป็นคนดีช่วยปลอบใจแม่ของจีน่าและบอกว่าเราทุกคนจะทำทุกทางเพื่อให้เธอกลับบ้านที่แท้ก็คือคนที่เหมือนจะดีแต่ก็แค่เหมือนพอเขากลับมาถึงบ้านก็บอกให้ทุกคนดูข่าวนี้นั่นก็คือข่าวที่เขาคุยกับแม่ของจีน่าแล้วบอกว่าจะพาเธอกลับบ้านทำให้พวกเธอเจ็บใจกันเล่นๆและทำให้รู้ว่าเขานี่แหละคือคนที่น่าไว้ใจจะจับกันง่ายๆได้ยังไงนางเอกนับวันเกิดของลูกเธอทุกปี เธอเอากระดาษไปติดผนังตลอดว่าลูกเธออายุเท่าไหร่แล้ว เวลาที่จีน่าทุกข์ใจนางเอกก็จะทำให้เพื่อนมีความสุขได้เสมอ ต่อมาก็มีข่าวการตายเกี่ยวกับแม่ของอแมนดาที่อยู่แยกห้องกับพวกเธอ ในข่าวเล่าว่าแม่ของอแมนดาพยายามทำทุกอย่างให้ดูเหมือนอแมนดายังมีชีวิต เก็บที่นอนให้เหมือนเดิม ทำทุกอย่างให้ยังเหมือนเดิม และให้ของขวัญวันคริสต์มาสทุกปี และในตอนนี้แม่ของอแมนดาก็ได้เสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว ภาษาชาวบ้านอาจเรียกว่าหัวใจสลายนั่นเอง นางเอกตัดพ้อกับจีน่าว่าอยากให้แม่ของเธอห่วงเธอแบบนี้บ้าง เช้าวันต่อมาเดเนียลก็เห็นว่าทุกคนทำตัวดี เขาเลยปลดโซ่ออก และบอกทุกคนว่าถ้าทำดีแบบนี้ต่อไปก็ไม่ต้องใส่โซ่อีกแล้ว จากนั้นก็พาพวกเธอลงมากินอาหารด้วยกัน และประกาศกับนางเอกและจีน่าว่า ตอนนี้อแมนดาตั้งครรภ์อยู่ สมาชิกใหม่กำลังจะมา เดเนียลก็ไม่เอาเด็กออก เพราะเขาชอบในหน้าตาของอแมนดาและการที่เธอมีคนรัก ซึ่งมันตรงกันข้ามกับนางเอกที่ไม่มีใครรัก และลูกออกมาก็กลัวหน้าตาจะไม่ดี เดเนียลเลยไม่เอาลูกนางเอกเอาไว้ เห็นได้ชัดว่าเขามองคนจากภายนอก ตั้งแต่ไม่ให้นางเอกเปิดทีวีดูคนดำแล้ว หลายวันผ่านไประหว่างที่นางเอกและจีน่ากำลังนอนหลับอยู่ เดเนียลก็มาปลุกพวกเธอ บอกให้ช่วยไปทำคลอดให้หน่อย อีกทั้งยังเอาปืนจ่อและบอกนางเอกว่าถ้าเด็กคนนี้ไม่รอด แกก็ไม่รอดหรอกจากนั้นก็วิ่งไปเปิดเสียงเพลงให้ดัง ระเบิดหูชาวบ้านต่อ กั้นเสียงภายในบ้านออก สุดท้ายอแมนดาก็คลอดออกมาได้สำเร็จ แต่เด็กก็ไม่หายใจ เดเนียลโมโหขึ้นมาอีกครั้ง จ่อปืนไปที่นางเอกแล้วบอกว่าทำให้เด็กหายใจ สุดท้ายนางเอกก็พยายามผายปอด ตบหลังเด็กเบาๆไปหนึ่งที จนทำให้เด็กกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง อแมนดาเธอได้ลูกผู้หญิง และในระหว่างที่เด็กโตขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาก็อยู่ด้วยกันมาจนชิน เดเนียลให้พวกเธอคอยเป็นครูสอนที่บ้าน และไม่ให้เด็กไปเรียน ไม่ให้ออกจากบ้านเลย เดเนียลแบ่งชนชั้นวรรณะมากระหว่างพวกเธอ จีน่าและนางเอกจะตกอยู่ในสภาพแย่กว่า อแมนดาและลูกของเธอ อาหารที่เอามาให้จะตกอยู่ในสภาพที่ดีกว่า อาหารที่เอามาให้พวกนางเอกกิน ก็คือของจากในถังขยะ ส่วนอาหารของอแมนดาก็คือของที่เขาทำเองและสดใหม่กว่า อแมนดาก็จะคอยแอบเอาอาหารเธอให้นางเอกกินบ้าง เช้าวันหนึ่ง ลูกสาวของเดเนียลก็บอกพ่อว่าอยากให้ทุกคนออกไปทำสวนบ้าง ทั้งน้าจีน่า นางเอก และพ่อแม่ และเธอ เดเนียลก็บอกว่าเพราะทุกคนไปไม่ได้ไงลูก เด็กก็เกิดสงสัยและถามว่าทำไมล่ะ เดเนียลจึงโมโหและขึ้นเสียงใส่ลูกว่าก็เพราะพวกเขาไปไม่ได้ไง ถามจัง ลูกจึงเถียงกลับไปว่าเป็นเหตุผลที่ไม่ดีเลย ทำไมหนูถึงพูดถึงใครไม่ได้เลย ทำไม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  เดเนียลก็รู้สึกหงุดหงิดและบอกให้เธอเงียบ จากนั้นก็เอามือมาปิดปากเด็กเอาไว้ และบอกว่าแกต้องเงียบ แกต้องหัดหุบปาก ต่อมานางเอกก็มาช่วยเดเนียลขุดสวนหลังบ้าน เขาบอกเธอว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้เด็กคนนั้นเกิดมาแบบนี้ เพราะกลัวพวกเธอจะเสียคน และบอกว่ารู้ไหมนี่มันเลยเถิดไปเอง นางเอกจึงบอกว่าแล้วทำไมแกไม่ไปมอบตัว ถ้าแกมอบตัวบางทีเขาอาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ เดเนียลก็สวนทันทีว่าอย่างนั้นเหรอ แกจะให้ครอบครัวฉันรู้ว่าฉันทำอะไรบ้างอย่างนั้นเหรอ นางเอกก็บอกไปว่าจะไปสนทำไมว่าครอบครัวจะคิดยังไง แค่พระเจ้าก็พอ เขาจึงถามว่าพระเจ้าอยู่ไหนล่ะ ตอนที่แกขึ้นรถฉันมาที่นี่นะเธอก็บอกเขาไปว่าพระเจ้าไม่หนีไปไหน แต่ที่เราไม่เห็นพระองค์ก็เพราะว่าเราไม่กล้าที่จะมอง เดเนียลก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอหรือว่าใคร มันเป็นไปเอง เช้าวันต่อมานางเอกเธอก็ป่วยเข้าทุกวันทุกวัน ส่วนด้านของเดเนียลก็บอกลูกว่าเขาจะแวะไปบ้านย่าไปเอาอาหารมาให้และทิ้งท้ายไว้ว่าลูกอย่าซนล่ะพอเขาขับรถออกไปแล้วลูกสาวก็เดินมาเห็นประตูที่ไม่ได้ปิดเธอจึงเดินไปบอกแม่ว่าทำไมพ่อถึงเปิดประตูเอาไว้แม่จึงบอกว่าเขาอาจจะยังอยู่ลูกได้ยินเสียงรถแล่นไปไหมเด็กก็บอกว่าได้ยินแม่เดินมาค่อยๆออกไปทางประตูลูกสาวก็บอกแม่ว่าแม่ออกไปไม่ได้นะคะเดี๋ยวพ่อมาแล้วจะดุเอาพอเธอเปิดออกได้ก็พบว่าด้านนอกไม่มีเดเนียลแล้วเขาออกไปแล้วจริงๆอแมนด้าหันมากุมมือลูกแล้วบอกว่าไม่เป็นไรลูกพ่อเขาเข้าใจนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่รักลูกนะเธอเปิดประตูออกมาได้นิดหน่อยก็ตะโกนเรียกให้คนมาช่วยชาวบ้านแถวนั้นได้ยินก็พากันวิ่งกรูเข้ามาดูเธอบอกว่าเธอคืออแมนด้าแมรี่เธอถูกขังในนี้มานานกว่าสิบปีแล้วจากนั้นทุกคนก็พากันไปช่วยเธอส่วนนางเอกและจีน่าพวกเธอไม่รู้ว่าด้านนอกเกิดอะไรขึ้นพวกเธอได้ยินเสียงดังด้านนอกนางเอกก็คิดว่าอาจจะมีใครพยายามงัดเข้ามาหรือเปล่าจีน่าจึงบอกว่าเดี๋ยวนะใครอยากจะงัดเข้ามาบ้านหลังนี้ไม่ได้ยินเสียงโจเซลีนเลยเธอไม่เคยเงียบนานขนาดนี้พวกเธอได้ยินเสียงทุบปังๆเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆนางเอกจึงบอกให้จีน่าไปซ่อนตัวจากนั้นเธอก็หาที่แอบและสุดท้ายตำรวจก็เข้ามาข้างในจนเจอกับพวกเธอและช่วยชีวิตพวกเธอเอาไว้ได้นางเอกดีใจมากเธอนึกถึงแต่โจอี้ลูกชายของเธอเมื่อมาถึงโรงพยาบาลเธอก็บอกกับทุกคนว่าไม่เอาผู้ชายเอาแต่ผู้หญิงใกล้ๆเธอกลายเป็นคนที่ผวาผู้ชายไปแล้วเธออยู่ที่โรงพยาบาลเธอบอกกับทุกคนว่าในห้องนี้สะอาดจังเธอได้รับของขวัญจากผู้ให้กำลังใจมากมายเธอบอกว่าเธออยากเจอลูกชายของเธอส่วนสองคนจีน่าและอแมนดาพวกเธอได้เจอกับครอบครัวหมดแล้วมาที่นางเอกเธอกลับไม่มีใครมาเยี่ยมเธอเลยพอแม่ของเธอมาหาทีหลังเธอก็บอกกับพยาบาลว่าเธอไม่อยากเจอแม่ของเธอเธอได้อาบน้ำสะอาดได้แปรงฟันสะอาดเสมือนกับได้ขึ้นสวรรค์และได้รับแว่นตาใหม่เธอเห็นข่าวเดเนียลในข่าวบอกว่าเขาก้มหน้ามองพื้นตลอดเวลาไม่กล้าเงยหน้าสบตาใครต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาเธอมาพักเธอขอรูปนักเรียนของลูกเอามาใส่กรอบนางเอกและจีน่าได้มานั่งคุยกันอีกครั้งจีน่าตัดสินใจที่จะกลับไปใช้ชีวิตปกติจีน่าบอกว่าจะมาเยี่ยมเธออีกเร็วๆนี้และเธอให้สัญญาต่อมาตำรวจก็ได้มาบอกข่าวเกี่ยวกับโจอี้ลูกชายของเธอเขาบอกเธอว่ามีคนรับอุปการะโจอี้ตั้งแต่สี่ขวบและครอบครัวใหม่ของเขาคิดว่ามันอาจจะไม่ดีกับเด็กถ้าจะให้มาเจอกับนางเอกตอนนี้เขาสบายดีครอบครัวใหม่เขาไม่อยากให้สื่อไปรบกวนหรือวุ่นวายชีวิตของเด็กนางเอกจึงบอกว่าเธอแค่อยากจะเจออยากจะกอดและบอกรักตำรวจก็บอกเธอว่าพวกเขาบอกแล้วว่าไม่อยากให้เป็นแบบนั้นพวกเขาเห็นได้ชัดว่าอะไรควรหรือไม่ควรกับเด็กนางเอกจึงถามไปว่าแล้วตอนนี้เขายังใช้ชื่อโจอี้อยู่ไหมคะตำรวจก็บอกเธอว่าขอโทษนะผมบอกไม่ได้ทางนั้นเขาไม่อยากให้มีการติดต่อใดๆทั้งสิ้นผมสามารถหาทนายคุณได้นะถ้าแม่ผู้ให้กำเนิดไม่ได้ยินยอมการอุปการะ นางเอกเธอก็ตัดสินใจว่าจะไม่เจอลูก เพราะเธอคิดว่าถ้าลูกชายของเธอเจอครอบครัวใหม่ที่ดีแล้ว เธอก็ไม่อยากจะทำให้มันพังลง เมื่อเธอมาที่ศาลพบกับเดเนียล เธอเล่าความรู้สึกของเธอให้เขาฟัง เธอบอกว่าฉันคิดถึงลูกชายของฉันทุกวัน อยากรู้ว่าฉันจะได้เห็นหน้าเขาอีกครั้งหนึ่งไหม ฉันร้องไห้ทุกคืนเพราะฉันเหงาเหลือเกิน วันเวลาไม่เคยสั้นลง จากกลางวันเป็นกลางคืน กลางคืนเปลี่ยนเป็นกลางวัน จากหลายปีกลายเป็นชั่วนิรันดร์ ตอนนั้นฉันรู้แล้วว่าไม่มีใครที่ห่วงใยฉัน เอเลียลเคสโตร คุณพราก สิบเอ็ด ปีในชีวิตของฉันไป และฉันไม่ได้มันคืนมา ฉันใช้เวลา สิบเอ็ด ปีในนรก ตอนนี้นรกของคุณเพิ่งจะเริ่มต้น โทษประหารมันง่ายเกินไปสำหรับคุณ คุณไม่สมควรที่จะได้รับ คุณควรอยู่ชดใช้กรรม ฉันให้อภัยคุณได้ แต่ฉันไม่อาจลืม สุดท้ายทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่ต่ออย่างมีความสุข หลังจาก สิบเอ็ด ปี ในที่สุดก็มีคนช่วยฉัน ฉันรู้สึกโล่งใจ ขอบคุณทุกคน ฉันรักพวกคุณเจ้าอวยพร เอเลียลเคสโตร ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต บวกอีก หนึ่งพัน ปี เข้าแขวนคอตายในคุก หลังโทษจำคุก หนังสือของมิเชลเล่าถึงสถานการณ์เอาตัวรอด กลายเป็นหนังสือขายดีทั่วโลก ปัจจุบันมิเชลทำงานด้านอาหารในคลีฟแลนด์ เธอชอบร้องเพลง และวาดรูป เธอมีความสุขกับอิสรภาพและชีวิตใหม่ แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บทสรุปของหนังเรื่องนี้ก็คือมิเชลนางเอกของเรื่อง เธอถูกพ่อของเพื่อนจับตัวมาขังในบ้าน เพื่อระบายความใคร่ พอคนมันได้ทำแล้วมันก็ทำอีก เอเลียลจับคนอื่นมาอีกสองคน อแมนดาและจีน่า ขืนใจทุกคนจนมีลูกกับอแมนดา และลูกของเขาก็โตมาในบ้าน ทุกคนไม่เคยได้ออกจากบ้าน ยกเว้นนางเอกที่บางครั้งเธอก็ต้องออกมาช่วยงานเขาที่หลังบ้าน และเขาเองก็เคยมีปมในวัยเด็กมาก่อน แต่ก็เอามาใช้กับคนอื่นบ้าง ผลสุดท้ายเขาก็ต้องได้รับบทเรียนที่หนักหนากว่า เขาพรากเวลาชีวิตของพวกเธอมานานกว่า สิบถึงสิบเอ็ด ปี สุดท้ายเขาก็ทนไม่ได้กับโทษของตัวเองจนจบชีวิตไป ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ